กราบสวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง PN Garden and Amulet นะครับ วันนี้ก็จะอยู่ในช่วงของบอนไซนะครับ วันนี้จะพามาชมต้นมะขามนะครับ ต้นมะขามหวานนะครับ แล้วก็ ผมเสียบยอดมะขามแคระไว้นะครับ วันนี้ก็จะมาทำการคัดกิ่งเข้าลวดนะครับ พอเสียบไปประมาณเกือบสองเดือนแล้วนะครับ กิ่งนี้สมบูรณ์นะครับเข้าลวดได้แล้ว เพื่อนๆที่เข้ากันมาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อนไม่เหมือนกันครับเข้ามาก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ มาติดตามชมกันเลย นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะ คัด กิ่งบางส่วนออกนะครับ แล้วก็แว่นยอดไว้ครับเพราะขนาดยังไม่ได้นะครับ นี่นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับวันนี้เพราะว่าต้นไม้มันต้นเล็กนะครับ คงไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับ ก็มาเข้าลวดกันเลยนะครับกิ่งนี้ผมก็ใช้เบอร์ ใส่เส้นใยเลยว่านะครับกิ่งนี้ใส่เบอร์หกเลย ผมจะได้ใจ จะได้ช่วยพยุงกิ่งหน่อยด้วยนะครับ ก็ผมจะรัดจากโคนกันมาเลยนะครับ เพราะว่า รัดโคนก็โคนนี้มันก็จะได้บวมด้วยนะครับพอเราใช้ลวดรัดไว้อยู่ โคนก็จะได้บวมขึ้นด้วยครับ แล้วก็จะได้ มีความแข็งแรงขึ้นนะครับ ลวดก็จะเป็นลวดเบอร์หกนะครับในผมใจ แล้วก็รอยแผลตรงนี้ลองปั่นให้แน่นๆนะครับเดี๋ยว ไอ้ยอดที่เราเสียบไว้มันจะฉีกขาดนะครับ นี่นะครับ โอเคเบาๆมือนะครับเพราะว่าก็มัน ละเอียดอ่อนนะครับ ต้นมะขามเราเพิ่งเสียบยอดไว้นะครับมันยังอมไม่ดีอมดีแล้วนะครับแต่ว่ามันยัง ไม่แนบสนิทกับ ตอนตอ เขานะครับ ผมก็แค่จะช่วยพยุงกิ่งนะครับข้างบนก็ จะมัดไม่แน่นนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะใช้ลวดเบอร์หนึ่ง เอาไหมใช้เบอร์หนึ่งจุดห้านะครับใส่กับกิ่งเล็กๆนี่นะครับ แต่จริงๆเราค่อยเข้าทีหลังก็ได้ครับกิ่งนี้ให้มันเป็นสีน้ำตาลก่อนนะครับสองกิ่งนี้ เราดัดนี่ก่อนดีกว่า ประคองช่วยประคองนะครับ เดี๋ยวเขาจะฉีกขาดนะครับ กิ่งนี้ยกยกขึ้นนะครับโอเคนี่ก็จะประมาณนี้นะครับในกิ่งนี้ผมจะเอาไปเป็นยอดนะครับส่วนกิ่งนี้ก็จะเป็นกิ่งนึงนะครับแต่หน้าใหม่เดี๋ยวผมจะดูอีกที ว่าทางไหนดีนะครับเพื่อไอ้ตรงรากเนี่ยมันแตก นอก แตกยอดขึ้นมาครับผมอาจจะทำตรงนี้เป็นลำต้นนะครับต้นเล็กๆนะครับ เพื่อช่วย ปิดอะไรอ้างตัวนี้นะครับ ช่องลมตัวนี้ ถ้าหยอดโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวผมจะจัดแบบนี้นะครับจะทำเป็นช่องตอนอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ครับส่ง เดี๋ยวเข้านี้ไว้ เข้าลวดตอนนี้ไว้สักนิดดีกว่าครับ กิ่งเล็ก ก็เข้ากิ่งเล็กไว้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะส่งง่ายขึ้นนะครับ อุ้ยลืมลืมลืม sorry ลวดน่าจะไม่เป็นระเบียบนะครับจริงๆเมื่อกี้ต้องเข้าสั้นเหล็กไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปด้วยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเขาหยอดไปก่อนนะครับ ตำแหน่งมันจะได้ดูสวยขึ้นนะครับ ไม่ต้องพันแน่นนะครับเพราะว่ายอดเขายังไม่สมบูรณ์ ยอดยังอ่อนอยู่นะครับยังไม่เป็นสีน้ำตาลนะครับ ปลายดวดผมก็จะแหวนไว้นะครับตอนเขาแตกออกมายาวๆผมก็จะได้ปั่นต่อไปเลยนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมาแค่อัปเดตให้ดูนะครับ ใช้ยอดมะขามแคระมาเสียบนี่ก็จะดูดีขึ้นนะครับต้นไม้ เดี๋ยวพวกนี้ค่อยแต่งทีหลังนะครับไอ้กิ่งนี้สมบูรณ์ก่อน ผมจะแต่งสโลปลงมาให้เขาสักนิดหนึ่งนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ากันมาเดี๋ยวก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับทางช่อง PN Garden and Amulet จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ครับสวัสดีครับผม